สวัสดีครับสิงห์โดมทอง
ครับ
โหวันนี้โบนัสครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกครับ ไฟต์ที่หก
ไปที่หก
ใช่ครับ
อืมตอน
อืม
วันนี้คิดว่าจะได้โบนัสไหมวางเกมวางแผนมายังไงบ้างอะ
คือหวังตั้งใจมากครับว่าจะคว้าโบนัสสักครั้งครับมาต่อยไฟต์หกครั้งแล้ว
พูดถึงการวางแผนหน่อยได้ไหมว่าวางแผนมายังไง
ไฟต์นี้วางแผนมา ต่อยหมัดกับเตะขาโดยเฉพาะเลยครับ เพราะว่าเขาเราเสียเปรียบรูปร่างและเสียเปรียบเวทนิดนึงครับรูปร่างด้วย
อืม
อืม
จังหวะแรกนับแรกคิดว่าเขาจะถึงหล่นเลยไหม
ถึงหล่นครับเต็มสันหมัดเลยครับแต่
อืม
น้องก็ถือว่าเขาน้องก็แข็งแรงครับลุกขึ้นมาได้อีก
อืม
หมัดแรกเต็มกว่าหมัดที่สองครับ
อืมแล้วจังหวะที่สองจังหวะน็อกยังไงครับเล่าให้
อืม
แต่ว่าบวกกันพอดีครับ
ฟังหน่อย
แต่น่าผมจะถึงก่อน
อืมเกมจบไวพอใจผลงานไหม
อืม
พอใจครับ ดีใจมากครับ เพราะตั้งใจครับตั้งใจมากครับ
อืม
แล้ว
เสริมไหมไม่ไหว
โอเค
แล้วหลัง
อืม
อ่ะพี่เอกก่อนครับ
อ่ะพี่เจ๋ง
ไม่มี
ฮะ
เพราะมันเจ็บเจ็บ
โบนัสที่ได้เอาไปทำอะไรครับ
อืม
คิดไม่ออกเลย
ก็ก้อนแรกเลยครับ ผมให้จุนเจือพ่อแม่กลับไปที่ไร่ครับ เพราะแล้วของผมก็จ่ายผ่อนบ้านครับ เพราะผมก็ซื้อบ้านแล้วก็ผ
อืม่
อนบ้านอยู่ด้วยครับ
อืม
โอเคแต่ว่าจังหวะน็อกเนี่ยมันฮุกซ้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
คือมันเหมือนมันเหมือนกับเตรียมซ้อมมาเลยนะชกจังหวะหมัดนั้นน่ะ
ใช่เตรียมซ้อมเลยครับ ใช่ครับ
ซ้อมมานานนะ
ไฟต์นี้ซ้อมมาประมาณเดือนกับยี่สิบวันครับ
นั่นแหละ
ครับ
กับคู่ต่อสู้คนนี้เราเคย
อ๋อ
เคยเจอแล้วครับ
ชกกันมา
ประมาณสามปีที่แล้วครับห้ายกเจอกันห้ายก
อือฮึ
อ๋อเคย
เป็นไง
ผมแพ้คะแนนมาครับ
ก็ใจล้างแค้นด้วย
อืม
ใช่ครับแพ้ที่อ้อมน้อยมาครับ
อือฮึในไฟล์นั้นเป็นไงมันแพ้ยังไงครับ
อืม
ผมแพ้ยกสี่ครับ แพ้ปลายยกสี่แพ้เข่าครับ
อ๋อแพ้เข่า
อืม
ใช่ครับ
ผมพอมันเป็นรูปแบบแบบชกในแบบวันเนี่ยเหมือนจะเข้าทางเราเลยเนาะ
อ่า
ใช่ใช่ครับ
อ่า
อือฮึอือฮึ
โอเค
หลังจากคืนนี้
ใช่ครับ
รู้สึกจะเป็นวันสงกรานต์เอ้ยไม่ใช่สงกรานต์
ลอยกระทง
โทษโทษ
นี่จะเร่งเวลาเร่งเวลาเลย
เมาเมา วันวันอะไรนะมัน
ลอย
เออลอยกระทงเฮ้ย
ลอยกระทงครับ
กระทง
คืนนี้ปะเนี่ย
เออ
อ่าคืนนี้อ่า
ครับ
อืม
เป็นไงจะไปลอยที่ไหนนะครับ มีโปรแกรมยัง
ยังเลยครับ รอดูพี่พี่ทีมงานก่อนครับ
อืมไม่ต้องรอแล้ว คุณชนะแล้ว คุณเป็นคนเลือกได้หมดแล้วตอนนี้
นะโอเค
ผมเป็นคนชอบตามพี่เพื่อนๆครับ ให้เขาเลือก
อืม
ไปเลือก
ก็แล้วแต่ทีมงาน
ทีมงานใช่ครับ
ซาวเสียงว่าจะไปไหน
ใช่ครับ
ก็คงจะไปที่นั่นแหละเนาะ
อ่าแล้วอยากจะเจอใครดูโลกแล้ว
ให้ผมเลือกผมคงไม่ไม่กล้าเลือกหรอกครับแล้วแต่โปรโมเตอร์และทางทีมงาน
ไม่กล้าเลือก
ONE เลยครับ
เหรอแล้วหกไฟล์นี่เรา win กี่ไฟล์
หกไฟต์
วินตลอดเลย
วินห้าแพ้หนึ่งครับ
เป็นไงแพ้ใคร
แพ้เทพศินครับ
เหรอยังสงสัยอยู่ไหม
น่าสงสัยครับ
อยากจะอยากจะไหม
ได้ครับ rematch กันได้ครับ
อ๋อ โอเคแม่ชนะเห็นบอกว่าฟอร์มหลังเนี่ยชนะมาตลอดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
นะโอเค
พูดถึงเรื่องเวทนะครับเห็นบอกวันนี้เสียเปรียบเรื่องเวทต่ำสุดทำได้เท่าไหร่ฮะ
ต่ำสุด ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ
วันวันนี้ชกเท่าไหร่
ยี่แปดครับ
ร้อยยี่แปดอ่า
อ๋อ
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าชั่งเช้าต่อเย็นอะเวทนี้ผมก็โอเคครับ
ขึ้นมา
แต่ถ้าถ้าชั่งโอ
อ่า
ข้ามวัน
เคใช่
อืม
นิดนึงลง
เราจะเสียเปรียบ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
แต่ก็ได้ครับยี่ได้หมดเลย
อ่า
อ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็อยากขอบคุณบอสสมหมายครับ คุณกฐิน แล้วก็นักศิษย์ปากพนัง แล้วก็หัวหน้าค่ายนรกยีราบังครับ แล้วก็เทรนเนอร์ในค่ายครับ
สุดท้ายนี้ครับฝาก FC แฟนมวยช่วยติดตามหน่อยครับ
ครับผมสิงห์คำทองครับ ฝาก FC แฟนคลับทุกคนครับ ตามเชียร์ผมนะทุกๆไฟต์นะครับผม
โอเคครับแสดงความยินดีด้วยครับ
โอเค ยอดเยี่ยม